สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลําเพลิน OFFlCAL ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ รถตู้รถตู้
สวัสดีแฟนคลับ FC อุ๋งอิ
นี่ไง
ง
หกสามหนึ่งสี่
อีหลามาฮอดแล้วครับครับอีหลามาฮอดแล้ว
หกสี่นี่หกสามหนึ่งสี่ต้องเป็นรถอุ๋งอิ๋ง
พูดแต่งหน้า
มาแล้วลงมาแล้ว อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
ผู้น้อยใช่ลูก
ครับถ่ายรูปไว้หลานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หมอนอิงถ่ายให้ครับแม่เดี๋ยวมันเร็วครับ
แม่หันทางนี้จ้าแม่หันทางนี้
หันมาพี่ครับมันถือไฟทั้งพี่ครับแม่
ทางทางนี้ค่ะ
เนี่ยจะเห็นเนาะ
แหน่นะคะ
ใจเนาะ
อันนี้กล้องเดียวกันมาจ้ะ
บอกก็ก็ก็ของแม่อันนี้ผู้หมอน
ขออนุญาตไฟมาทางนี้หมดเลยนะคะ
เอาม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 า
ผู้หมอนคนน้อยนึง
ผู้ใดที่ไทยมาทั้งพี่ครับคุณแม่ขยับมาทั้งพี่เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
โอ้ยอีแม่
เอาทายครับคุณแม่
แม่ทีละคนนะคะทีละคนนะคะ
คำเพียงเขาผู้น้อยจะลูก ปานผู้ใหญ่ก็ดอกกระเดีย
เอาแม่ขยับออกมาไทยแล้วขยับออกมาครับ คุณแม่
ทีละคนนะจ้า
ไม่ต้องพูดสวยๆ
เอาโอเคเอา
เอามองกล้องจ้ะ
ว่าอยากใช้กับพ่อเอกกับแม่หน่อย
นี่เด้พ่อเอกกับพี่ครับพ่อเอกกับพี่ไทยกับพ่อเอกกับพี่ครับ
เอออยากใช้กับพ่อเอก
ไทยกับพ่อกันใส่กันอยู่ทั้งคุณครับ
อุ้ย
อืมเอาเอาครับเอาพ่อเอาเอา
โอ้ยเป็นบุญแล้วเนี่ยเขาอะ
หนึ่งสองอ่า
ฉันถึงเรียนว่ามันนี่สาม
อ่า
เรียบร้อยจ้า
ตัวตรงนะจ้า
เอาคุณแม่ที่ไทยพ่อนั่นมาไม่พี่หมอยังไทยให้เลยครับคุณคุณคุณยาง
เอาบ่มือน่ะ
ครับ
ส่งมาเลย
ส่งยัง
เนาะหมอนผู้งามแท้
GPS ส่งให้ชุมือ
เจ้าส่งบ่
อือ
ส่งสั่นมาเมื่อกี้
แล้วแล้วจ้า
โอ้ยอยาก
ก่อน
ถ่ายรูปบ่จ้า
ได้กับผู้หมอน
ถ่ายรูปบ่จ้า
อยากได้กับผู้หมอนเดี๋ยว
ไปนี่นะผู้นำแสงสว่างให้เรา
เมียน
เออเพราะลูกเจ้าฟ้าวมาก
ไปผู้ใด
แม่หน่อยอยู่ถึง
ไปใส่ไปแล้วบ่
ไปทางไหนบอก
แม่หน่อยนั่งอยู่ที่รถตู้ครับประท่านล่มครับ
อย่างศิลปินจริงเราไม่ต้องคุยกัน
ไม่ ผู้นำแสงสว่าง
ไม่ อยากให้เธออ่านหาไอ้นั่นให้พ่อแดนเซอร์แปด
เออหาบ่ยากหาบ่ยากเดินเสือหาบ่ยาก
แล้วก็ เออ
เอาใช้เป็นคนเล่น
แล้วก็ชุด พวกเธอไงเล่น แดนเซอร์เขาจะเอาเป็นอ่า
ดูเส้นเรื่องก่อนว่ามันมายังไง
เออ ก็ต้องไปหาไอ้นั่น
คุยกับพี่เอกหรือยัง
อุ้ยพระเอกอยู่ข้างหลัง
หมายถึงอ่า
ป้าเลีย
แดนเซอร์ก็แปลว่าเป็นฟ้อนฟ้อนเนาะ
ฟอนฟอนให้เขาหาชุดสวยๆเลยแปดชีวิต
ให้ร้านเต้นไห้บ่ ให้จักบาท
ก็ให้เขาคิดมาเลย ถ้าน้ำมงค่าน้ำมัน
พอการใช่ให้ร้านเต้นไห้บ่
แปดคนก็เอาราคามาด้วยนะ อืม
มีบอลกับลาก็เต้นได้เด้
อีหลานแลนผ่านกล่องที่ซื้อกันไดลูกอีหลาน
กระดานไก่ซื้อๆกับแปดแสนวิวแล้ว
อ่า
อุ้งยิงน่ะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นต้องของว่าเบิ่งหลายๆเด้มาว่าซุ่มเบิ่งนะเล่น
เออ
แค่ไก่เบิ่งบ่ทันก็ต้องรีกลับมาเบิ่งใหม่เด้อีหลีได้อพ่อเอกไอ้พ่อ
วันที่ห้าเด้วันที่ห้าไทยมีวันที่ห้ามีนานะ
ห้ามีนาเหรอเฮาอยู่ไส
เออ ระบุ วันที่ห้าเราอยู่นาเยียอุบล เราอยู่แต่ศรีสะเกษกับอุบลเลยวันที่ห้าหกสี่ห้าหก
หายจักสิบมือบ่ได้เดินนี่
โอ้ยจัดการให้ได้เรื่องถามให้ได้เรื่องชุดผมเขียนอยากเธอหาหาชุดให้พ่อหน่อยใช่ให้มันเป็นอะเอาแบบอลังอลังหน่อยนะราคาไม่เกี่ยง
นี่
ราคาไม่เกี่ยงชุดไปเอาอลังอลังนะ
นึกภาพออกแล้วตอนนี้นึกภาพออกแล้ว
เอ อ
ได้แล้ว
โอเคนะเป็นธุระนะ นี่คือสั่งงานนะไม่ใช่สั่งขี้มูกนะ
จากนั้นพี่น้องก็ต้องสั่ง
ลุงลุงลุงลายเส้นเบิดยังนี่ล่ะเส้นให้ลุงไหมนะนี่ไปเบิ่งงานนะลายเส้นของเนี่ย
เราบริอาบน้ำ
เฮ้ยยังเหลืออยู่เว้ย
ไหน
เฮ้ยยังเหลืออยู่อีหล่ะเส้นให้ไหมรู้เรื่อง
จักมือแล้ว
เอาเอาพี่บอลเอาเอาปากกามาให้ไหมนะ
จักมือบอเราสิบริอาบน้ำให้เราอาบน้ำ
บอลเราจะไปเฮียนไปหาเมียอยู่นี่เราจะไปหาเมีย
เอ
เราจะไปหาเมียแล้วเพื่อแล้วเอาลายเส้นอุ้งอิงไปให้เมียแล้วเบิ่งแหม
อ
เจ้าแห่หยังนี่
แห่นั่งแมว
แห่พระเวท
แห่ประเวทเขาเมือง
แห่พระเวทเขาเมืองบ่
แห่ประเวทเขาเมือง
เอาป๋าบอลเส้นหลังให้เมียเบิ่งบ่ฮะ
มาแล้วค่ะพี่น้องเต็นท์กลางเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ แล้วก็เช็คชาวแล้ว
เช็คช่าง
ชาวเช็คแล้วเต็นท์เราอยู่เมก
เต็นท์เราอยู่อะ
เต็นท์เราอยู่นู่น
บอกกับพ่อเอกว่าเต็นท์เราเอา
เอาเต็นท์เราเอา
ว่องว่าไม่หน่อยไม่หน่อยเริ่มสงสัยแล้ว
งงวงงวเอา
เต็นท์ลูกอยู่นี่เด้เต็นท์ลูก
เนี่ย
เออ
พ่อเอกอยู่นี่แต่ว่า
เต็นท์เรา
เต็นท์เราอะ
เต็นท์เรา
ต้องต้องให้แม่หน่อยมาหลับฟังน้ำแบบ
ไม่หน่อยมาเอาไปเลยแล้วเหรอ
ว่า
เนี่ย
เอาไปดูแลเลยคุณหมอ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาแน่สองทุ่มพลังเงียบช่องการใช้เราเปิดเที่ยว สองทุ่มพลังเงียบนะจ๊ะเตรียมตัวเลยตรง
พี่พี่มองมองเขายังมากจอดรถน่ะ
แต่ว่ามันอยู่สกปรกแต่ว่ามันอยู่สกปรก
อยู่ในวัดกับมีเด้อ
แต่ว่าในในในบ้านมันเป็นพลังเงียบเตรียมตัวนะครับ พลังเงียบโอเค
มันจะขึ้นเซ็กซ่าเลยเอา
ไอจีบี
ไปเกือกยังมันน่ะ
สองทุ่มตรง
บางอย่างติดร้านลูก
กีฬา
อู้บางงานเต็มคาร้านเลย
เตรียมตัวเลยครับ
กี่ตือแปร
จะไลฟ์อ่า
กินน้ำหอมมันคือกินขนมหวานเนี่ย
หกเจ็ดแปดเก้าสี่วัน
แล้วมา
ทุกคุณส่ง
สวีทฮาร์ท
ส่งฟรี
ไปที่ละกลับเนี่ยกลับไปของเก่า แต่ไปเงากันเถอะ
ส่งฟรี
ไล่ลง
เอาไงหลังของน้ำ
ตอนนี้ลูกสาวก็ปวดขี่แล้วครับพี่น้องสาวจะไปขี่แล้วครับพี่น้อง
ครับ
ของน้ำอยู่ใส่แม่
หางาน
มองกันแล้วมองรถจอดนั่นแหละ
แต่ว่าตรงนี้ดีกว่าเพราะความมีประตู เออ
อยากเข้าห้องน้ำอีกแล้วพี่น้องย่างกลับอีกแล้ว
นะครับ บอกแล้วกินก๋วยเตี๋ยวปวดขี้พ่อเอกไม่ใช่ล่ะ
แล้วไปเข้าห้องน้ำครับ นั่นแหละครับห้องน้ำครับ กดติดตามป๋าโก้ไว้เลยครับเศร้าเช็คครับเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปเนาะพี่น้องเนาะครับ ตอนนี้เวทีกำลังจะเข้าที่เข้าทางแล้ว ครับผม
ผู้เสียมีร่วมกับทั้งนี้เพราะว่านี่นี่เป็นเสียงพญานาคเจ็ด
ผู้ผู้บ่มีดวงเขาต้องพูนผู้ไม่ดวงเขาเท่านี้
โอ้นี่บอกข้างนี่บอก
ไม่เห็นหลอดไรเลยเด้
แม่นบอก
หลอดออกไปนี่ปุ๊บโชคโชคโชค
โชค
โชคโชคแม่นบอกโอ้นี่ผมเพิ่งเห็นได้เนี่ย
เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาหลอดดูครับมื้อเช้าจะมาหลอด
อืม
เอาโชคตัว
มื้อเช้าจะมาหลอดออกเอาโชคเอาโชคออกไปนั่
แมน
โอ้สุดยอดครับ
มาเรียกพี่น้องเด้อครับขึ้นนี่ครับ
ผู้ผาม่านอีหลีพี่น้อง ผู้กับผู้ผากับผาม่านกับม่านอีหลี อยู่ในม่านพี่พี่น้องบ้านนั้นนี่นะครับ เลิกเลิกพี่น้องขับรถขับมาทางแคบลง แคบลงผมมันมาไปผิดทาง
โค้งหน้าโค้งหลัง โค้งหน้าโค้งหลังอีกต่างหาก
ทางเขามาแต่ละทางทางแคบลงแคบลงว่ามันมาผิดทาง
เออครับผม
ถ้าจับ GPS ไม่สองสามเสียโอ้ยก็คือเก่าหั่นแหละ
เอาเฮ็ดเธออยู่เฮาแซงเธอ
ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับช่องป๋าโก้
ไป
ลำเพลิน OFFlCAL อีหลาอุ๋งอิงมาแล้วมาแล้ว
เพิ่นแซงอะนะเพิ่นอยากเพิ่นฮอดที่หลังกันนะ
พี่น้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิง
บ่ต้องแซงครับมาฮอดผมก็นอนด้วยเก่าผมบ่ได้ถ่ายคลิป
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับ สวัสดีครับพี่สร้าง
สวัสดีครับ
บายบาย